มาคือเก่าละจ้าน้องกินเต็มเพิ่นสิมักเนาะค่ะเนาะ มากินข้าวอยู่ กินข้าวหลายๆเด้อสิได้โตเร็วหรือว่าโตแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ผมก็ช่องเซนวิน Channel เนาะค่ะเนาะค่ะก็ลงมาเลาะเขาอีกรอบนึงแล้วจ้าเนาะค่ะ เด็กน้อยเลี้ยงวัวก็นอนรับไปแล้วเนาะค่ะเนาะน้องกินเต็มเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็ บาย หน่อยๆเนาะจ้าเนาะค่ะ ก็แดดก็ฮบเนาะค่ะเมฆก็ไล่เหมือนฝนจะตกเนาะจ้าเนาะนี่ค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ค่ะเหมือนฝนจะตกเนาะค่ะค่ะก็เลยลงมาเลาะเบิ่งเขาอีกรอบนึงเนาะจ้าเนาะเพราะอากาศบ่ฮ้อนเนาะจ้า นี่ค่ะ ลงมาหลอบนั้นยังว่าท่านแดออกห่วงลายเนาะค่ะเนาะนี่ลงมาหลอบนี่เนาะจ้ะเนาะ เขาก็เริ่มออกห่วงลายขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ เขาก็งามโพดโพดเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะห้าก็สิเลาะลงไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะค่ะ ว่างามคักงามแน่เนาะค่ะเขาเฮาปีนี้เนาะจ้ะเนาะค่ะ กะสิท่วมหัวหอยคนไทยนี่แหละจ้าค่ะขนาดยางเทิงกระแทหน้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ งามแห่งโพดนะคะเนาะนี่ค่ะเป็น นี่ค่ะ กะรู้สึกกะ เห็นยำได้กะมีแห้งใจยำนั่นเนาะค่ะเนาะกะมารอเขารอน้ำรอให้รอหน้าเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งดิละค่ะ ไปท่วมหัวของคนไทยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ โอ้ยเนาะค่ะ ค่ะ ย่างเพิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะ กะเลยเลาะเรื่อยแล้วเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เห็นยำใดกะรู้สึกค่ะมีแห้งใจเนาะจ้ะเนาะค่ะ น้ำก็แห้งลงเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะแห้งลงแห้งลงเนาะค่ะ ก็ดีเนาะค่ะเนาะขันแม่นมีน้ำลายกะบ่ดีปานใดเนาะจ้ะนี่น้ำแห้งลงเรื่อยๆเพิ่นก็เขาเพิ่นก็ออกห่วงออกหยังแล้วก็ ก็มีผลดีอย่างหนึ่งก็คือเฮาจะได้เฟืองให้ น้องวัวน้องควายเพิ่นได้กินเนาะค่ะเนาะค่ะ ทุกปีก็หาเฟืองหาหยังก็ยากเนาะค่ะเนาะเพราะว่า น้ำท่วมเนาะค่ะ ปีนี้ก็ผ่านได้โดยดีที่ได้หอดฟางให้หอดเขาเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ต้องไปหาใกล้ๆเนาะค่ะเนาะมาให้น้องวัวน้องควายเพิ่นเนาะจ้ะ ค่ะ ค่ะ บรรยากาศรอบๆหน้าเฮาเนาะค่ะเนาะ มาแนมไปซ้ายแนมไปใส่ก็มีแต่เขาเขียวไปหมดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทางหน้า ของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่เขา แนะนำสีงามงามเนาะค่ะเนาะแต่ละคนค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ลงมารอเขาห่อแล้วก็ ขึ้นมานะคะเนาะค่ะ ค่ะ ว่าน้องควายเฮากะกินหญ้าแล้วเรียบร้อยกะเสียเขามานะข้างในสวนแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะในระหว่างที่ เขาลงไปเบิ่งเขาเลยค่ะท้องฟ้าบรรยากาศเนาะค่ะเนาะกับปิดเบิดเนาะค่ะเนาะกับบ้านไม่แดดอยู่นะคะ นี่ค่ะแดดจะพันออกค่ะนี่ค่ะ ยังปิดอยู่ค่ะนี่ค่ะ เหมือนฝนจะมาเนาะค่ะเนาะเมฆร้ายเนาะค่ะนี่ค่ะน้องงัวของเฮาก็ออกไป เล่มหญ้าข้างนอกอ่ะ เล่มหญ้าแทนน้องควายที่กินเหลือไว้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เอาไปกินน้ำน้ำนะจ๊ะนี่ค่ะ น้องควายเข้ามาในสวนเฮาแล้วนะคะเนาะมาเล่มหญ้า พักผ่อนค่ะรอเวลา กลับขอกนะจ๊ะเนาะอุ้ยนกค่ะ นกปากห่างสิพากันไปใส่มาใส่เนาะนี่เนาะหากินหอยเชอรี่เนาะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ บินเต็มท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้ำแห้งเนาะค่ะเนาะกะ เพิ่นก็ไปหากินหอยเชอรี่เนาะจ้ะนี่ค่ะ นกปากห่างเนาะค่ะเนาะค่ะผ่านมาพอดีเลยได้เห็นเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไปแล้วเนาะจ้ะนี่ค่ะ เพิ่นมากำลังตอนเพิ่นเขามาในสวนแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะก็อิ่มกันสุโตแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะก็บายแล้วเนาะค่ะ อิ่มแล้วก็ รอแต่เวลา ได้เวลาก็สิพากลับขอกเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะคุณแต่แววของเฮากับมาหาเล่มหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็มีหญ้าขึ้นเขียวๆล้างน้ำลดนะคะเนาะค่ะ น้องงอของเฮาทยอยเข้ามาแล้วนะจ๊ะเนาะค่ะ ค่ะเราที่เต็มเลยสิไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นตื่นหรือยังเนาะค่ะเนาะ อากาศดีค่ะเพิ่นก็เลยนอนค่ะเนาะ ค่ะ น้องงัวของเขาทั้งหลายนี่จ้ะ เดี๋ยวก็หาเล่มๆไปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะแต่ก็อิ่มแล้วล่ะจ้ะ หาเล่มๆเล่นๆค่ะ แล้วบางส่วนก็จะได้นอนพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องงัวหน่อยของเขาก็หยอกกันเล่นนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ เล่นกันแล้วเจ้าตึงกากับเจ้ากระต่ายนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ หยอกกันเล่นแล้ว นี่ค่ะ ส่วนพี่โตของเขานี่ค่ะ พี่โตของเขาค่ะ ยิ้มแห้งแล้วค่ะเนาะนี่ค่ะ เล็กน้อยพอกสินอนน่ะพี่โตของเขานี่ค่ะ นี่ค่ะสองตัวนี่ก็จะหยอกกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ต้นกะกระต่าย นี่ค่ะเล่นกันแหละนะคะ ความสุขของน้องงัวของเฮานะคะเนาะนี่ค่ะ นอนแล้วพักผ่อนซะแล้วนี่ค่ะ เล็กๆน้อยๆความสุขเพิ่นเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ บางส่วนก็ยังได้เลี่ยมยาอยู่นะคะเนาะ พี่โตพี่โต พี่โตเห็นยัง พี่โตของเรา แนมอย่างอุ้ยหน้าตาก็เป็นตะสั่งพี่โตของเรานี่ นะ พี่โตของเรานี่เป็นน้องวัว อารมณ์ดีนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ แม่เพิ่นเนาะค่ะสีขาวๆนะคะ นี่ค่ะ นอนแล้วอ้าว ตื่นแล้วบ่ อ่าสวัสดีครับจ้า ป่าเห็นน้องกินเต็มรับป่าก็เลยลุกไปเบิ่งเขา กะแดดฮุบเนาะบ่ห่อนป่าก็เลยลงไปยางลงไปได้กินข้าวหรือยังนี่
ยังเลย
ยังไม่ได้กินข้าวพี่ปอย่างปลาเสร็จหรือยังจ๊ะ
กำลังย่างอยู่
กำลังย่างอยู่หิวยัง หิวแล้วสิบ่ายละ
ข้าวเที่ยงจริงไหมนะ
ฮะ
ข้าวเที่ยงจริงไหมนะ
เขาเขาเที่ยงเหรอเลยเลยบ่ายเลยบ่าย <laughs> น้องกินเต็มหิวเขาแล้วค่ะเพิ่งตื่นแล้วจ้ะเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งพี่ปอกำลัง ค่ะ อย่างปลาอยู่นะคะเนาะค่ะ มากินข้าวปลาคือเก่าละจ้าน้องกินเต็มเป็นสิมักเนาะค่ะเนาะ มากินข้าวอยู่ทงอยู่ทาเท่านี้ละจ้า ค่ะ โอ้น้องวัวหน่อยทั้งหลายเลยก็เริ่มสิพักผ่อนนอนละ พักผ่อนนอนเว้นแล้วน้องน้องกินเต็มนอนก่อนน้องวัวอีก แม่นบ่
ตอนวันยังกินได้อยู่
<laughs> วันนี้เราไปวัดมา ไม่ได้ทายท่านผู้ชมเมืองนะคะเนาะ อ่า ไปพากันไปทำบุญเนาะค่ะเนาะ ออกพรรษาเนาะค่ะเนาะไปตักบาตรเทโวมา มาแล้วก็ อ่า น้องลุงใบก็ไปหาหญ้าหายังมาให้น้องงัวก็เลยเอาน้องงัวออกมาเนาะน้องกิ๊บเต็มเนาะ
มาห้วย ฉายแล้วเราก็มาห้วย
จ้ะมาห้วย
ตื่นเร็ว
นี่ค่ะ มาไปกินข้าวกันดีกว่ามะไป
น้องจอย
หรือจะเล่นกับเขาก่อนบ่ อืมนี่หวานจะหวานนี่จะหวานขี้โกงเลยนี่จังสิ
น่ะโอ้ย
ขี้โกงนะก็เด็กหน่อยนะสิได้ตึกเสนะนั่นนั่นนั่นนะ
เอ้ย เอ้า โอ้เอ้ย
สอบหยอกนะคะนะสอบหยอกเจ้ากระต่ายกับดอกขี้ติบนี่ค่ะ สอบหยอกกันเล่นนะจ๊ะเนาะค่ะนี่ค่ะ
ไอ
ค่ะ พี่โตจาม <laughs> พี่โตจามเสียงดังเชี่ยเลย อ่า นี่ค่ะดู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 ตดตดจะดังมันเนี่ย <laughs> อ่า ชอบเล่นจริงๆเลย เนี่ย อืม
ไปหาเจ้าจอยก่อนตอนนั้นไม่ได้เล่นกับเจ้า
อ่ะป้าป้าป้า ป้าเราไปกันป้า
บุย
อยากอยากเล่นเหรออยากเล่นกับพี่กินเต็มเหรอ ฮะเจ้ากระต่ายอยากเล่นนะ อยากเล่นกับพี่กินเต็ม ผมเคยเล่นกันนะคะเนาะแต่หน่อยเนาะจ้ะเนาะค่ะไป ค่ะ เรากินข้าวแล้วน้องกิบเต็มกินข้าวปลามื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะเนาะ วันที่น้องกิบเต็มรอคอย แม่นบ่ <laughs> ว่าอยากกินนักอยากกินนะอยากกินปลาเผาพี่ปอก็จัดให้แล้วมื้อนี้มื้อนี้เพื่อนบ่ค่อยมีนะคะเนาะมีแต่กับพี่ปอกับลุงบัตรเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวลูกตักเขากันเด้
นี่ค่ะได้ลุงบัตรตั้งแกะปลาให้เขานะคะเนาะค่ะ
อ
อย่างกลางแล้วค่ะเนาะ มักแห้งลาย เนาะกินเต็มปลาเผานี่ค่ะ แซ่บๆพี่ปอแกะให้แล้วค่ะ กินเขาหลายๆเด้อสิได้โตเร็วหรือว่าโตแล้ว <laughs> ไกลไปคนใหญ่คนโตอ้าวกินเลยจ้ากินแซ่บๆเลยนี่ค่ะ น้องม้าของเขาก็วุ่นวายกันอยากกินคือกันเดี๋ยวค่อยกินน้องม้าก็ได้
อืม
ค่ะ
พ่อแก้ให้แล้ว
นี่ค่ะ
เอาทัดใส่ยัง
กินเขากันเลยจ้ามาเด้อจ้าแซ่บๆในกันเด้อจ้าเด้อค่ะ
ใส่แล้วบอก เอออุ้ยเฮียเฮียเก็บตั้งแต่เออ มาเลยครับพี่น้องเมื่อกี้เขาป้าเผาเหมือนกันนะครับเด้อ
ค่ะกะฮะ ค่ะกะฮะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะจ้าเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปฝากยังครับไปกินเขาแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
คร
แซ่บๆในกันัเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ
บสวัสดีครับ